หล่อลอยองค์รุ่นบาทเงินล้านของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ สร้างเมื่อมิถุนายน พ.ศ. 2564 ออกแบบมาได้สวยงามมากครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ สร้างจำนวน 2,500 องค์นะครับรุ่นนี้ ข้างหลังจะมีต่อโค้ดครับว่า สอสลาลอลิงครับ ดูใต้ฐานก้นนะครับ น่าเก็บครับ อนาคตไกลครับหลวงปู่มหาศิลารุ่นนี้ ออกแบบได้สวยงามมากครับ หน้าคมชัดนะครับ